ให้เสียงภาษาไทยโดย TANUDAN
ยอร์เดลทุกตัวบอกว่าถนนทุกสายมุ่งไปสู่แบนเดลซิตี้ ที่นี่ไม่ได้เป็นแค่บ้าน แต่มันคือตัวตนของเรา โดยเฉพาะพวกเราที่เป็นหน่วยสอดแนมแบนเดล ผู้ปฏิญาณตนว่าจะรักษากฎของหน่วยสอดแนมและรับใช้เหล่ายอร์เดลอย่างภักดี ไม่ว่าภารกิจจะยากลำบากแค่ไหน เราต่างได้เรียนรู้วิธีผูกเงื่อนและสร้างกับดัก แต่สำหรับสิ่งที่สำคัญที่สุดน่ะเหรอ ฉันต้องออกจากบ้านไปเพื่อเรียนรู้มัน โลกภายนอกนั้นมันอันตราย พิลึกด้วยซ้ำไป แต่คนแปลกหน้าอาจทำให้คุณแปลกใจก็ได้ ให้โอกาสสักหน่อยแล้วเขาอาจพาคุณไปสู่ดินแดนแสนอัศจรรย์